สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปของสรุปผลฮานอยห้าฮานอยนะครับผม ก็ ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดู คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านรวยรวยรวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ก่อนไปดูของวันที่ยี่สิบสองก็มาดูของเมื่อวานครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับก็แตกไปสิบเอ็ดเด้งนะครับผม ก็แตกแตกทุกวันครับยังไงก็ขอนะครับผมให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะครับ ช่วยบอกคนรู้จักนะครับผมกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ก็ไม่เป็นการเสียเวลาก็มาดูของวันที่ยี่สิบสองครับผม ช่องเลขนาคราช ประจำวันที่ยี่สิบสองตุลาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกรวมห้าฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี สามตัวบนฮานอยเฉพาะกิจออกศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม สี่ สามเรามีเรามีรูดสามนะครับผมเรามีรูดสาม นะครับแล้วก็ตัวระวังสามนะครับ สี่ สามเรามีไหมสาม สี่เรามีไหมเรามีแค่รูดสามนะครับผม สองตัวล่างออกหก หนึ่งครับ หก หนึ่ง หก หนึ่งเรามีรูดหนึ่งนะครับผม เรามีรูดหนึ่งนะครับหก หนึ่งมีไหม หก หนึ่งเราไม่มีนะครับตัวระวังก็เข้าหกนะครับหนึ่งตัวนะครับ หก หนึ่งไม่มี มาดูกาชาดครับผมฮานอยกาชาดสามตัวบนออกห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ดเรามีไหม สี่ เจ็ดเราไม่มีนะครับผม สองตัวล่างออกสาม หก สาม หกเรามีรูด เรามีรูดสามนะครับ แล้วก็ตัวระวังสามนะครับ ตัวระวังหกครับผม ระวังเนี่ย ช่องเลขนาคราชพูดหลายครั้งนะครับผมคือดึงขึ้นไปนะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า หก ห้า สาม สาม หก สาม สาม แปด หก แปด สามนะครับผม บางทีแอดไม่ได้ลงไว้นะครับ มาดูพิเศษครับสามตัวบนออกสอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ดเรามีรูดหนึ่งนะครับผม เรามีรูดหนึ่ง เจ็ดเราไม่มีนะครับผม สองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เรามีรูดหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าตัวกลับหนึ่งเก้านะครับตัวที่ เลขนาคราชเน้นให้นะครับ มาดูสามตัวบนฮานอยปกติครับฮานอยปกติออกเก้าหนึ่งแปด หนึ่งแปดเรามีรูดหนึ่งครับผม แล้วเข้าหนึ่งแปดตัวตรงตัวคู่เน้นนะครับผม ตัวประกบคู่นะครับผม ล่างออกหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดก็ เรามีรูดหนึ่งครับผม หนึ่งเจ็ดเราไม่มีนะครับ มาถึงฮานอย วี ไอ พี ครับสามตัวบนออกเก้าเก้าห้า เก้าเก้าห้าเรามี รูดห้านะครับผม เรามีรูดห้าแล้วก็มาเข้าตัวกลับตัวที่เลขนาคราชเจาะให้ห้าเก้านะครับออกตัวกลับนะครับผม อ๋อย้อนกลับมาดูกาชาดนะครับ กาชาดอ่า เข้าหกสามตัวกลับนะครับ หลงไปนะครับผมหลงไป ครับผม ก็มาดูสองตัวล่างฮานอย วี ไอ พี ครับฮานอย วี ไอ พี ออกห้าเจ็ดเรามีรูดห้านะครับผม เรามีรูดห้า อ่าหนึ่งแปดเรามีตรงนี้ด้วยครับรูดแปดนะครับผม นะครับเรามีรูดแปดด้วยนะครับ แปด มานับกันเลยครับวันนี้ได้กี่เด้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเด้งนะครับผม แตกสิบสามเด้งนะครับผม เมื่อวาน เมื่อวานได้ สิบสองเด้งนะครับวันนี้ได้สิบสามเด้งนะครับ ก็เข้าตัวเจาะไป หนึ่ง สอง สาม สี่เกินคุ้มครับผม ยังหวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามไว้นะครับมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงนะครับผม แนะนำเขานะครับเพราะว่ากด ติดตามช่องเลขนาคราชก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรนะครับผม ก็อยากแค่ อยากจะให้ทุกท่านนะครับมีรายได้พิเศษนะครับผมไว้ ซื้อขนมซื้ออาหารทานนะครับผม เป็นค่าขนมของเด็กๆนะครับผม ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านนะครับผมมีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชทุกวันนะครับ หวยฮานอยนะครับรวมฮานอยลาวพัฒนาและ รัฐบาลไทยนะครับผม เลขนาคราชค่อนข้างแม่นยำครับผมกดติดตามเขาไว้นะครับผมขอให้รวยให้รวยให้รวยครับผมสวัสดีครับ